เต็มน้ำเลย
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมยุทธ ยิ่งเจริญนะครับ จะพามาชมการ
โลละ 100
เลี้ยงฮวกครับ
ได้จอมมาตั้งหลาย
นี่ครับ ชมการจับครับนี่
ด่างมันห่าง
นี่ครับ โอ้ เป็นโลเลยครับนี่ ขึ้นแต่ละทีครับ นี่ครับ ตัวอ้วนๆ เลยครับนี่
อีก
อ้วนๆ ใหญ่ๆ เลยครับ ของแท้เลยครับนี่ เอาไปใส่เบ็ดก็ได้ครับนี่ เอาไปแลกปลาตัวใหญ่
เอาไปเลี้ยงรุ่นแรกกับรุ่นนี้ล่ะ ปีหน้าไข่เลย
นี่ครับ รอบสองครับ
มันพอขายแล้วคือว่า นี่ดาตัวนี้มันห่างกัน โอ้ย
ห่างแล้วดีครับ คัดในตัวเลย ตัวน้อยมันได้อยู่ ปึ๊บ โอ้ นี่ครับ
5 โลพอ อันนี้พอแล้ว
ได้แล้ว 2 โล 3 โล
ตายก็มี
ร้อย มันกินเหยื่อหลาย
กินเหยื่อหลายก็พอ
ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ช่องยุทธ ยิ่งเจริญด้วยนะครับ งั้นผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ